สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft แบบ Minecraft Mod Survival เอ่อ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะทำดาบ อันนี้พวกนี้แหละ น่าจะทำอันนี้แหละมั้ง ถ้าทำได้นะ อืม น่าจะง่ายอยู่ละมั้ง อันนี้ damage เก้าจุดสองห้า Attack Damage Attack Speed หนึ่งจุดสามหก อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดหก กับ สามสิบ เอาอันนี้ดีกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ Dragon Slayer ก็ไม่ได้ ได้อันนี้ damage สิบห้า กับอันนี้ damage เก้า เอาอันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวอย่างแรก นี่ผมได้สร้างไอเอาไว้สำหรับคอกช้างแต่ยังไม่เสร็จ เหลือหลังคา เดี๋ยวเราขี่ช้างก่อน ช้างย่อหน่อยลูก เออ มันน่าจะทำ เออ คือวิธีขี่ช้างเนี่ย คือมันต้องให้ช้างมันย่อก่อน มันถึงจะขี่ได้ เข้าได้ไหม โอเค เข้าได้อยู่ โอ๊ย ร้องเสียงดังจริง นั่นตัวอะไร เอาไปไหนละ เอ้า หายไปละ เมื่อกี้เหมือนเห็นยักษ์ เหมือนเห็นยักษ์อยู่นะ ยักษ์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง ยักษ์อะไรก็ไม่รู้ ไฟ ไฟ อะไรก็ไม่รู้ เอ้ย ตัวอะไร Silver Skeleton เดี๋ยวเราเอามาลองดาบดีกว่า มา เดี๋ยวเราไป craft ดาบกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่ต้องใช้นั่นก็มี obsidian กับบล็อกเหล็กสี่บล็อก บล็อกเหล็กสี่บล็อกอย่างนั้นเหรอ จะพอไหมวะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิด บล็อกเหล็ก เอาเหล็กออกมาก่อน นี่คุณผู้ชม ผมเมื่อวานผมนั่งเล่น ไปเจอกระเป๋านี้ในหมู่บ้าน เอ บี ซี โคตรดีเลย สวยด้วยกระเป๋า เป็นกระเป๋า Iron Golem สวยดี ถึงแม้มันจะใช้ได้ปกติอะ แบบปกติธรรมดาธรรมดาเลยอะ คือเหมือนเหมือนกระเป๋าปกติเลย แต่ว่า มันก็สวยแค่นั้นแหละนั่นแหละ ดูดิ กับกระเป๋าธรรมดาแตกต่างกันมาก รู้สึกวิธี craft มันจะใช้คนละแบบด้วยมั้ง อ่า back L C K นี่ อันนี้ ทำยังไงวะ อ้าว craft ไม่ได้เหรอ อ้าว เจ๋งดิ craft ไม่ได้ด้วย โชคดีชิบหายเลย obsidian อยู่ไหน obsidian อย่าบอกนะว่าไม่มี ชิปกระไหลแล้ว เดี๋ยวต้องไปขุดเราอ่ะ ต้องไปนั่นอีก ไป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 ก็ไป ทำไมเรา เออ เราไปขุดข้างล่างเอาดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ ไปเดี๋ยวผมไปในเหมืองก่อนแป๊บหนึ่ง ไปเจอกันที่ลาวาเลย มาแล้วเรามาถึงลาวาแล้ว มันเหลือถังเดียวเองเหรอ เฮ้ย ลืมหยิบน้ำมา ไอเวนเอ้ย ลืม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  มาร์กไว้ก่อน L A V A เปลี่ยนเป็นสีนี้ก็ได้ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้าน อ่า เอาน้ำ เดี๋ยวกลับไปที่ลาวาวาไป เอาน้ำมา ฮะ หรือเราจะตักมาดีวะ ถ้ามันมาถึงขนาดนี้ละ เอ่อ น้ำราด น้ำราด แล้วก็ขุด โอ้ย ลาวา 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 ลาวาไหล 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 เอ้ย อุด อุด ฮัลโหล อุดหน่อยสิ อ่ะ ชิปหายละ ไปหาลาวาจุดอื่นกันได้วะ น่าจะมีอยู่เยอะนะที่เนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ไปไหน ว่าเป็นเหล็กเหรอ อ้าวไปไหนละ อ่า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 ทีเดียวตายเลย เอาดรอปเพชรด้วย โอ้โคตรดี ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ย เออ ใส่เกราะก่อนลืม เออ เดี๋ยวเราหา อ๋อ นั่น เห็นในแมป เห็นในแมปมีลาวา ทางนี้เปล่าวะ มันอยู่ชั้นไหนของแมป ไม่ใช่ชั้นนี้แน่ๆ เดี๋ยวสักครู่ขอหาลาวาแป๊บนึง ถึงแล้ว เราเจอลาวาแล้ว วางน้ำไป เรียบร้อย เดี๋ยวอย่างนี้ก่อน วางน้ำ โอเค เดี๋ยวขอขุดสักครู่หนึ่งนะครับ มา เราได้ละ เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ได้มาห้าบล็อกเดี๋ยว mark จุดตรงนี้เอาไว้ L A V A เขียนเป็นเลยลาวา ได้แค่สองตัว ใช้เป็น L V แล้วกัน แล้วก็สีแดง โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้าน กลับบ้าน สวัสดีเจ้าบ๊อบ อ่า แล้วเราก็มาครับ ครับ ดาบ ที่มีชื่อว่า Black Ultra ใช่วะ อันไหน Black Ultra Great Sword อันนี้ครับเลย เรียบร้อยได้แล้ว โอ้ตีช้า โอ้โห โอ้ ตีช้ามาก เดี๋ยวไปหาตัวอะไรตีก่อน ตรงนี้มีตัวอะไรให้ตีไหม นี่มีตรงฝั่งนั้นอะ เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกัน เพราะว่า ไอตัว skeleton silver skeleton น่าจะทนไฟ แต่ไม่รู้มันหายไปหรือยังนะ ขอนอนแป๊บหนึ่ง มาเช้าละ ลุย มีตัวอะไรให้เราตีไหม นั่นไง silver skeleton อ้าวทำไม skele ไม่โดนไฟไหม้วะ เฮ้ย มี slime เกิดแถวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย durability เท่าไหร่เนี่ย เอฟ สาม เอช อ้าว มันก็โชว์อยู่แล้วนี่ ทำไมมองไม่เห็น durability จะบอกนะใช้ infinity อ้าว ทำไมงี้โดนไฟ นี่แน่ สวัสดีซอมบี้ โอ้ ว่าตีแรงอยู่เอาเรื่องแล้วเนี่ย ว้า ตรงนี้มีน้ำด้วย แล้วไอ้ยักษ์นี่มันจะตายให้เราไหมเนี่ย ถ้าเราไปตีมัน ลองดูดีกว่า สวัสดียักษ์ อือโอ้ ตีแรง ตีแรง อือโอ้โอ้ ยักษ์กระจอก <laughs> ตีแรง ไอ้ดาบนี้ตีแรงแต่ตีช้ามาก หาตัวอะไรตีเล่นก่อน นั่นไงแมงป่อง สวัสดีแมงป่อง อือ อือ โอ้ สองทีตาย หู อย่างแรงเลย ดาบอย่างก๊อต ตรงนี้มีตัวอะไรวะ หมูป่า ไม่มีตัวให้ตีแล้วเหรอ เออ มีตัวอะไรไหม ซอมบี้ เดี๋ยวเราค่อยไปบุกไอหอคอยนี่ให้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวรอก่อน รอหาวันดีๆก่อน มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย แต่มองไม่เห็นสักตัวนึงดูในแมปสิ เหลืองๆคือสัตว์ โอ้ โอ้ ดาเมจสิบ สวัสดีแมงปอง เออ ดอกอะไรวะเนี่ย Dirt Scorpion คืออะไรก็ไม่รู้ ขามันหรืออะไรสักอย่าง หรือเข็มพิษมันวะ หลบเหรอ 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 ทำไม ทำไมเจอนี้ตีนานจัง หรือว่า damage มันไม่ติดคิหรืออะไร ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน วาร์ปกลับบ้าน แล้วขอดูแป๊บหนึ่งว่ามันสามารถเอาไว้ในช่องแรกได้หรือเปล่า มันจะบั๊กแบบดาบอันนี้ไหม ถ้า ถ้าไอ้นี้มันจะบั๊กอย่างเงี้ย เป็นไหม เฮ้ย เฟี้ยวเลย โอเคครับ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้ากับ Minecraft Mod Survival part นี้ สวัสดีครับ